คนไทยอดใช้จริงหรือ สเป็ค NEW MG Extender เมืองนอกเทพมากๆ ในขณะที่คนไทยได้สัมผัส NEW MG Extender หน้าใหม่ไปแล้ว ลูกค้าชาวจีนก็กำลังเตรียมสัมผัสรถกระบะรุ่นใหม่นี้ด้วย แต่ทว่าของจีนนั้นกลับได้อะไรที่ดีกว่าของไทยเยอะพอสมควร ในตลาดจีนเขาใช้ชื่อว่า maxus t90 แม้ว่าตัวรถยังคงใช้โครงสร้างเดิม แต่ก็มีการเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หลายจุด และรวมถึงลงทุนการเปลี่ยนดีไซน์ภายในห้องโดยสาร ที่ราวกับเหมือนรถเปลี่ยนโฉมกันเลย ส่วนสาเหตุที่เวอร์ชันเมืองไทยยังคงใช้ภายในแบบเดิม เคยมีคนให้เหตุผลแล้วว่าทาง MG ไม่สามารถเปลี่ยนพวงมาลัยซ้ายเป็นขวาไม่ทันในเวอร์ชันที่เป็นดีไซน์ใหม่ อาจจะต้องรอถึงกันเป็นปีหน้าเลย maxus t90 มาพร้อมสเปคขั้นเทพที่คนไทยอ่านอิจฉา ก็คือมันติดตั้งเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุด 214 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร ติดตั้งเกียร์ออโต้ ZF 8 จังหวะ รองรับการลากจูงน้ำหนัก 3 ตัน สามารถปะทะกับ Ford Ranger 2.0 ไบเทอร์โบได้แบบสบายมากๆ แต่ที่ไม่สามารถมาไทยก็อาจจะเป็นไปได้ว่าต้นทุนการปรับปรุงเครื่องนี้อาจจะสูงขึ้น ส่งผลต่อราคาจำหน่ายที่พุ่งสูงโดดขึ้นแน่นอน อุปกรณ์มาตรฐานของ maxus t90 เวอร์ชันจีนมาเต็มได้แก่ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองตัวรถให้อยู่ตรงเลน และระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ สำหรับคนไทยรอลุ้นว่าจะได้ภายในนี้ใหม่เมื่อไหร่ นี่คือสิ่งที่ลุ้นกันมากที่สุด หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้ โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ